สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงเฮง สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้ นำเหรียญ มหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับ และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถ เป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการ มีเคล็ดลับ ในการอธิษฐานให้ตั้งนะโมสามจบ และอธิษฐานระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน ลืมนะครับ ถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับ พระเหรียญรุ่นนี้ครับ รุ่นที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เกินคำบรรยาย ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ผมเองก็ได้ฟังมาบ่อยๆนะครับ ฟังมาบ่อยๆครับว่ารุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ต้องเก็บเป็นสิริมงคลเลยนะครับ รายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นะครับ ก็มานำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับ เกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ พระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับ ก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับ คุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆ ผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้ฟังได้เป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีเหรียญ มหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝ่ายคุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระ ในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ บิ๊กแอ๊ดก็จะมา นำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ